นี่คือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 20 บาท นิกเกิล ซึ่งผลิตออกมาทั้งหมดทั้งมวลราวๆ 72 แบบ 72 วาระ แต่ละวาระก็มียอดจำนวนการผลิต มากน้อยแตกต่างกันไป ในวงการนักสะสมราคาซื้อขายไม่เกินเหรียญละ 25 บาท แต่มีอีกวาระหนึ่งท่านผู้ชมที่ช่องป.ปลา ประกาศรับซื้อในคลิปนี้ ราคาเหรียญละ 300 ถึง 400 บาท อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งขอบคุณครับ สวัสดี FC ทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายทุกคนทุกท่าน ผมเจ้าของช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกเช่นเคย คลิปนี้ป.ปลาจะ มาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ฮะ นี่คือเหรียญ กษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 20 บาท หลายคนอาจจะ รู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ บางคนอาจจะไม่รู้จักฮะสำหรับเหรียญ 20 บาท วาระนี้ฮะ ก็เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 20 บาทซึ่งผลิตออกมาเป็น รุ่นแรก ปีแรก ของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะฮะสำหรับเหรียญ 20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมก่อนที่ก็คือเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นครั้งแรกรุ่นแรกครับท่านผู้ชมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2506 เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระชนมายุครบ3รอบก็คือเป็นเหรียญ 20 บาท รุ่นแรกฮะของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา หลังจากนั้นก็ไม่ได้ผลิตเหรียญ 20 บาทที่ระลึกออกมาอีกเลยฮะหลังจากผลิต รุ่นนี้แล้วท่านผู้ชมก็หยุดผลิตไปเลยราวๆประมาณสัก30 ปี หลังจากนั้นต่อมารู้สึกจะเป็นปีพ.ศ. 2538 นะฮะก็ได้มีการผลิตออก มาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 20 บาทที่เราพบเจอแล้วก็เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ประมาณนั้นนะฮะ ทั้งหมดก็ 72 วาระท่านผู้ชม 72 วาระ สำหรับวาระแรกก็คือเหรียญที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ ผลิตออกมาจากเนื้อเงินก็เป็นเงินผสมกับทองแดงนะฮะแต่ที่ใครๆหลายคนเรียกกันว่าเหรียญ 20 บาท 3 รอบ เนื้อเงินนั่นเอง ก็มีการผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ราวๆ1 ล้านเหรียญฮะ1 ล้านเหรียญ แต่ท่านผู้ชมฮะ ได้รับความนิยมต่อเนื่องกันมาฮะตั้งแต่ย้อนหลังไปหลายปีจนมาถึงปัจจุบันฮะ แต่ปัจจุบันวันนี้ก็ราคาไม่สูงนะฮะ ราคาไม่สูงเพราะว่ามีเหรียญใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแทนที่ในวงการนักสะสมฮะเราจะเห็นว่าเหรียญทั่วไปเนี่ยจะมีการซื้อขายกันค่อนข้างมากฮะรวมถึงช่องป.ปลาก็ประกาศรับซื้อเหรียญต่างๆเข้ามาแล้วก็จำหน่ายขายออกไป สำหรับเหรียญ20 บาทเนื้อเงิน3 รอบท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่ผลิตออกมา รุ่นแรกของพระหลวงรัชกาลที่ 9 ก่อนที่จะมามีเหรียญย่อยๆนะฮะที่ป.ปลาให้ดูเมื่อกี้นี่เนาะเอาง่ายๆว่าใครมีเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้ ป.ปลาประกาศรับซื้อ ก็คือเริ่มกันที่ เหรียญละ300สูงสุดไม่เกินเหรียญละ400ท่านผู้ชม ไม่เกิน400นะฮะ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเหรียญ20 บาท เนื้อเงิน3 รอบนะฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ ย้อนหลังไปหลายปีเนี่ย เขาได้รับความนิยมค่อนข้างมากเลยฮะ โด่งดังเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะฮะหลายปีที่ผ่านมา ก็เหรียญหนึ่งนะฮะในอดีตเนี่ย หลักพันนะท่านผู้ชมหลักพันไม่ใช่ว่าพันเดียวนะฮะราคาก็คือหลักพันนี่หมายความว่า 1,000 1,500 2,000 2,500 3,000 3,000 กว่าเลยท่านผู้ชม 3,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะฮะแต่ปัจจุบันวันนี้ ราคาก็ drop ลงถอยหลังลงเป็นอย่างมากฮะ เพราะว่าป.ปลาเข้าไปดูในเพจเนี่ยก็ ยังมีการขายออกกันอยู่นะตามเพจต่างๆนะฮะแต่ก็เป็นราคาที่ไม่แน่นอนเพราะว่าเริ่มกันที่หลัก600 700นี่ราคาขายออกตามเพจนะท่านผู้ชมจนไปถึงหลักพันถึง 2-3 พันเลยทีเดียว แต่ป.ปลาก็คิดว่าเหรียญนี้นะฮะสืบเสาะแล้วเนี่ย ตามร้านดังๆทั่วไปก็รวมถึงช่องป.ปลานะฮะ สำหรับช่องป.ปลาดีกว่าเนาะป.ปลารับซื้อใครที่มีนะฮะ เหรียญหนึ่งก็เริ่มต้นกันที่เหรียญละ300ถึง400 บาทฮะ เหรียญจริงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่ สภาพค่อนข้าง สวยอยู่พอสมควรนะฮะสวยอยู่พอสมควรเพราะยังคมชัดอยู่แล้วก็ ยังไม่แทบจะไม่ผ่านใช้เนี่ยท่านผู้ชมยังจะไม่ผ่านใช้เลยนะฮะ สวยๆฮะวิ่งอาจจะมีคราบดำคราบอะไรติดอยู่บ้างนะฮะ ก็เป็นเก่าเก็บประมาณนั้นนะฮะใครที่มีนะใครที่มีเหรียญ ที่ระลึก20 บาท3 รอบ พระชนมายุครบ3รอบนะก็สามารถติดต่อส่งขายกับช่องของป.ปลาได้นะฮะก็ช่องป.ปลาก็เป็นช่องซื้อเข้าแล้วก็ขายออกฉะนั้นราคาเนี่ย จะยังไม่สูงเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในเพจต่างๆนะฮะเพราะในเพจต่างๆนะก็เป็นการขายกันในราคาที่ ไม่แน่นอนนะฮะ ก็เริ่มเป็นที่หลักร้อยจนไปจบที่หลักพัน 2,000 3,000 ก็มีนะฮะแต่ราคาซื้อขายจริงๆมาตรฐานตามร้านซื้อขายดังๆช่อง YouTube นี่ก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละ 300-400 บาท ถ้าจะสูงกว่านั้นก็ไม่น่าจะเกินอีกสัก100 บาทนะฮะถ้าสวยๆเลยนะเพราะว่า ราคาก็ขึ้นอยู่กับความนิยมนะฮะขึ้นอยู่กับความนิยมฉะนั้นใครที่รับราคานี้ได้แล้วก็ต้องการขายนะสำหรับเหรียญ20 บาท3รอบเนื้อเงิน ก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะ ติดต่อมาทางไลน์ที่ป.ปลาขึ้นไว้ทางหน้าจอท่านผู้ชมนะขึ้นไว้ทางหน้าจอ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าถ้าหากว่ารูปลักษณ์ของเหรียญเนี่ย ขาดการเก็บรักษานะฮะ จนรูปลักษณ์ของเหรียญทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเลอะเลือนลบรอยจนมองไม่เห็นเนี่ยป.ปลาบอกไว้ก่อนนะฮะก็อาจจะไม่รับซื้อ แล้วก็อาจจะขายไม่ได้นะฮะ เริ่มต้นที่300ถึง400ท่านผู้ชมต้องเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะ ยังมีสภาพดูดีนะฮะเห็นรูปแบบของเหรียญคมชัดทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังฮะเพราะว่าราคาซื้อขายนี่ก็ราคาขายออกก็ไม่น่าจะเกิน500-600ท่านผู้ชมประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของทางร้านอีกครั้งหนึ่ง ก็ใครที่มีนะใครที่มีเหรียญ เหรียญ10เหรียญ20 บาทที่ระลึก3รอบแบบนี้รูปแบบนี้นะฮะดูท่านผู้ชมเนาะก็ สามารถติดต่อส่งขายกับช่องของป.ปลาได้นะฮะราคาก็อยู่ประมาณนี้300 ถึง 400 บาท300 ถึง 400 บาท ก็ราคาขายออกที่ป.ปลาบอกไปนะฮะปัจจุบันวันนี้ก็ไม่น่าจะเกิน500 600หรืออาจจะเป็น550 600หรืออาจมากกว่านั้นนะฮะเพราะว่าการซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับคน2คนนะฮะ กับคน2คนอย่างเหรียญอื่นๆทั่วไปนะอย่างช่องป.ปลาก็รับมา เหรียญละ500ยกตัวอย่างนะก็บางคนต้องการสะสมจริงๆเนี่ย ก็ไลน์มาจองฮะให้ราคาที่ สูงกว่าที่ป.ปลาประกาศออกไปก็มีนะฮะก็นั่นถึงหมายความว่าขึ้นอยู่กับความสามารถของทางร้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าราคาจะขายได้มากน้อยเท่าใด อะไรประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ป.ปลามาประกาศรับซื้อเหรียญ 20 บาทที่ระลึก วาระแรกนะฮะวาระแรก ก็คือ วาระพระชนมายุครบ3รอบพระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เราเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นเหรียญเนื้อเงินซึ่งผลิต เป็นเหรียญแรกรุ่นแรกของพระหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราก่อนจะมาเป็นเหรียญในรูปแบบนี้นะฮะ พอเข้าใจแล้วเนาะสำหรับ เหรียญ20 บาทที่ป.ปามาประกาศรับซื้อที่แพงสูงกว่าวาระธรรมดาทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวป.ปาขยายให้ดูเลยเนาะอันนี้คือเหรียญที่มีราคาสูงนะที่ป.ปาเริ่มต้นที่300ถึง400 บาท ถ้าสวยยุ่งวิ่งก็อาจจะมีติดปลายนวมอีกเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่น่าจะสูงไปกว่านี้สักเท่าไหร่ท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเหรียญวาระย่อยๆนะท่านผู้ชมก็เป็นวาระย่อยๆฮะที่ป.ปา ได้รับจากนักสะสมที่แบ่งปันมาเรื่อยๆนะฮะที่แบ่งปันมาเรื่อยๆไม่มั่นใจว่าเป็นเหรียญ20 บาทหมดหรือเปล่าน่าจะใช่ท่านผู้ชมฮะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นวาระย่อยๆนะฮะป.ปาขอเรียกว่าวาระย่อยๆนะเพราะว่าราคาเนี่ยไม่เกินเหรียญละ25 บาทเท่านั้นเองราคาซื้อเข้านะท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างจะถูกมากฮะ ถูกมาก ก็เป็นไปในกลการของการตลาดเนาะ ฉะนั้นก็ใครมีนะวาระย่อยๆก็ ลองฮะลองติดต่อมาทางช่องของป.ปานะฮะ ราคาไม่สูงนะฮะแล้วก็ยังไม่ประกาศรับซื้อเป็นหลักนะท่านผู้ชมถ้าเข้ามามากๆเนี่ยก็อาจจะมีการเลือกวาระ กันอยู่บ้างนะฮะยกตัวอย่างว่า วาระเนี่ยเข้ามาอยู่กับป.ปามากเลยนะฮะก็อาจจะหยุดวาระนี้แต่ยังรับซื้อวาระนี้ช่วยกันต่อไป สำหรับวาระย่อยๆนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าไม่ได้รับซื้อเป็นหลักโอ้ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาเนี่ยวาระหนึ่งเนี่ยเป็นล้านนะฮะเป็นล้าน แล้วมาบวก72วาระ71วาระนะฮะท่านผู้ชมก็ลองคิดดูนะฮะเพราะว่าความนิยมเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย ใครที่มีนะวาระย่อยๆก็ป.ปารับซื้อเหรียญละ25 บาทนะฮะ25 บาทแต่ถ้าเหรียญเข้ามาเยอะๆแล้วอย่างที่ป.ปาบอกนะวาระใดวาระหนึ่งล้นทะลักเข้ามาจนเต็มเนี่ยป.ปาอาจให้น้องเขาเบรกก่อนป.ปาบอกกันตรงๆเลยนะฮะแต่สำหรับเหรียญที่มี ราคาที่ป.ปารับซื้อ 300-400 นะฮะ ก็เป็นเหรียญ วาระเช่นเดียวกัน20 บาทที่ลึกเช่นเดียวกันแต่เป็น วาระนี้นะฮะ ก็คือ เหรียญ20 บาท3รอบนะฮะเหรียญ20 บาทเหรียญที่ระลึก20 บาท3รอบราคาสูงกว่าวาระย่อยๆประมาณนี้นะฮะก็วาระย่อยๆเอาง่ายๆอีกว่าราคาซื้อ25 บาทซื้อเข้านะฮะแต่ถ้าเป็น วาระนี้นะฮะ300-400 บาทฉะนั้นใครที่ มีอยู่แล้วก็หากต้องการแบ่งปันให้กับช่องของป.ปลาก็สามารถติดต่อได้นะฮะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้วนะฮะขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอสำหรับ แฟนรายการที่ติดตามช่องของป.ปลาอยู่นะฮะป.ปลาจะบอกว่าไลน์พิมพ์ p.pa 333 นั้น ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะฮะฉะนั้นถ้าอยากซื้อขายเร็วให้มา ใช้ไลน์ทางหน้าจอทั้งสองไลน์ที่เห็นอยู่นี้นะฮะ ไลน์นั้นน้องเขาไม่ได้เข้าไปตอบแล้วเพราะเกี่ยวโยงกับเครื่องที่ป.ปลาทำคลิปอยู่นี้ ป.ปลาใช้ค่อนข้างจะใช้ทำคลิปตัดต่อวิดีโอนะฮะฉะนั้นไลน์ p.pa 333 เนี่ย เป็นไปได้ก็ให้โยกย้ายไปไลน์หน้าจอเลยนะฮะ ประมาณนั้นเนาะโอเคนะฮะ ใครที่ดูอยู่แล้วมีฮะเหรียญ20 บาทที่ลึก3รอบนะฮะก็สามารถติดต่อส่งขายกับช่องของป.ปลาได้นะฮะป.ปลารับซื้อ ในราคาเหรียญละ 300-500 บาทนะฮะย้ำนะช่องป.ปลาเป็นร้านรับซื้อเข้าแล้วก็ขายออกไม่มีความสามารถที่จะไปซื้อคล้ายๆ เพจต่างๆนะที่ตั้งราคาขายกันเองเนี่ยราคาตั้งแต่หลัก600 700จนไปถึง 2,000 3,000 นะฮะช่องป.ปลานั้นรับซื้อเข้ามาแล้วก็ไปแบ่งปันออกก็คงจะรับซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงนักนะฮะก็เข้าใจตามนี้เนาะใครที่ยังเสียดายอยู่ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะฮะ แต่สำหรับใครที่ต้องการเลิกสะสมแล้วหรือว่าไม่อยากสะสมต่อก็สามารถติดต่อช่องของป.ปลาได้นะฮะ คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็คงจะ ลาแฟนๆรายการลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยกลับมาพบมาเจอกันใหม่ ท่านผู้ชมฮะอีกรอบเนาะ สำหรับเหรียญวาระย่อยๆนะฮะวาระย่อยๆป.ปลารับซื้อในราคาเหรียญละ25 บาท แบบไม่เป็นทางการนะฮะแต่ที่เป็นทางการก็คือเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญ20 บาทเช่นเดียวกัน20 บาท3รอบนะฮะ อ่ะ ใครที่มีนะฮะป.ปลารับซื้อเหรียญละ 300-400 บาท โอเคเข้าใจนะฮะเนาะ เข้าใจนะฮะสำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจก็รีกลับไปดูอีกรอบนึงหรือว่ารีกลับไปดูอีก หลายๆรอบจนกว่าจะเข้าใจว่าแบบไหนที่ป.ปลารับซื้อ25 บาทและแบบไหนรับซื้อเหรียญละ 300-400 บาท โอเคนะท่านผู้ชมเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ